รอบรู้เรื่องการหักของกระดูกเป็นคลิปวิดีโอเนื้อหาสาระซึ่งส่งเสริมความรู้ด้านสุขภาพต่อเนื่องนะคะ เกี่ยวกับเรื่องกระดูกหัก แล้วก็ตัวนี้ก็คือเรื่องโรคกระดูกของเรานะคะ ว่ามี ภาวะกระดูกหักแบบไหนอย่างไรนะคะ แล้วก็มีวิธีการรักษาอย่างไรนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะทางภาพนะคะที่เป็นภาพของกระดูกหักและการรักษานะคะ กระดูกหักมีวิธีการแบ่งชนิดออกได้หลายแบบนะคะ เบื้องต้นเราจะแบ่งออกเป็นแบบ2ชนิดก่อนที่เป็นที่รู้จักกันทั่วไปนะคะ ก็คือกระดูกหักชนิดไม่มีแผลหรือแผลไม่ถึงกระดูกที่หัก จะมีอาการเพียงหักอย่างเดียวโดยไม่มีบาดแผลที่ผิวหนัง และกระดูกจะไม่โผล่ออกมานอกผิวหนังนะคะ เขาเรียกว่า closed fracture นะคะ ส่วนระบบที่2นะคะ ก็คือกระดูกหักแบบแผลเปิดหรือเป็นแผลลึกถึงกระดูกที่หักนะคะ compound fracture หรือ open fracture นะคะ จะมีบาดแผลซึ่งลึกถึงกระดูก หรือกระดูกที่หักออกมาทิ่มแทงทะลุออกมานอกเนื้อ ถือเป็นชนิดร้ายแรงและอาจตกเลือดนะคะ แล้วก็มีการติดเชื้อที่รุนแรงตามมาได้ บางท่านอาจจะสูญเสียแขนหรือขากลายเป็นคนพิการได้เลยนะคะ การแบ่งตามรอยที่มีการหักของกระดูกนะคะ ในกรณีอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับการหักนะคะ ก็คือการหักทั่วไปนะคะ กระดูกที่มีการหักทั่วไปเขาเรียก simple fracture นะคะ กระดูกที่หักเนี่ยจะแตกออกเป็น2ชิ้นนะคะ ส่วนการแตกหักแตกย่อยนะคะ กระดูกมีการแตกหักแตกย่อยนะคะ ซึ่งก็คือภาวะที่กระดูกแตกออกเป็น3ชิ้นขึ้นไปนะคะ ต่อมาเป็นกระดูกหักเฉียงนะคะ กระดูกหักเฉียงในกระดูกที่เกิดการแตกเป็นแนวโค้งหรือลดหลั่นลงมานะคะ ต่อมาเป็นกระดูกหักแบบขวางค่ะ กระดูกที่แตกออกตามแนวขวาง ซึ่งเป็นส่วนที่สั้นของกระดูกนะคะ ไม่ได้เกิดรอยแตกตามยาวของกระดูกนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นกระดูกหักเป็นเกลียวนะคะ คือภาวะกระดูกที่หักเป็นเกลียว ซึ่งเกิดจากกระดูกถูกบิดนะคะ ต่อมากระดูกยุบตัวค่ะ ก็คือการที่กระดูกเกิดการยุบตัวเมื่อได้รับแรงกระแทกอย่างรุนแรงนะคะ เป็นรอยของการหักนะคะ อันนี้เป็นประเภทของการหักกระดูก ต่อมากระดูกหักยุบเข้าหากันนะคะ ก็คือภาวะที่กระดูกทั้งสองด้านได้รับแรงกด ส่งผลให้กระดูกแตกทั้งสองด้าน เด็กเล็กมักเกิดกระดูกหักฝังที่แขนนะคะ ต่อมาเป็นกระดูกเดาะ ก็คือกระดูกที่แตกเพียงด้านเดียว ส่วนกระดูกอีกด้านหนึ่งโก่งไปตามแรงกดที่ปะทะเข้ามา มักเกิดขึ้นกับเด็ก เพราะกระดูกของเด็กมีความยืดหยุ่นมากกว่าผู้ใหญ่ ต่อมากระดูกหักร้านะคะ ก็คือกระดูกที่ปริออกจากกัน ซึ่งเกิดจากการใช้งานซ้ำๆ ปุ่มกระดูกแตกนะคะ แล้วก็กระดูกที่หักจากแรงกระชากมักพบที่หัวไหล่ หัวเข่าเป็นต้นนะคะ ต่อมาเป็นกระดูกที่หักและเคลื่อนไปจากที่เดิมนะคะ ก็คือ หลุดออกจากตำแหน่งที่เคยอยู่ประจำนั่นเองนะคะ กระดูกที่หักร้าวเป็นอีกกระดูกหนึ่งนะคะ ซึ่งกระดูกหักร้าวเนี่ยไม่เคลื่อนที่ไม่แยกออกจากกันทั้งสองท่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นประเภทของการแตกหักของกระดูกนะคะตามรอยถ้าเป็นกระดูกหักที่แบ่งตามพยาธิสภาพของเนื้อกระดูกที่หักนะคะก็จะเป็นกระดูกที่หักในเนื้อกระดูกที่ปกติ นะคะต่อมาก็คือกระดูกที่หักในเนื้อกระดูกที่อ่อนแอนะคะก็คือกระดูกหักที่พบได้ที่เกิดจากความผิดปกติของกระดูก ก็แบ่งออกเป็นกระดูกหักเพราะกระดูกบางกระดูกหักเพราะกระดูกพรุนกระดูกหักเพราะกระดูกเป็นเนื้องอกกระดูกหักเพราะกระดูกติดเชื้อ และหักเพราะเป็นกระดูก เพราะเป็นโรคของเนื้อกระดูกแบบอื่นๆนะคะต่อมากระดูกหักในเด็กก็สามารถแบ่งออกเพิ่มเติมจากการที่แบ่งข้างต้นไปแล้วดังนี้นะคะกระดูกหักแบบยู่หรือย่นด้วยแรงอัดนะคะต่อมาเป็นกระดูกหักเฉพาะด้านที่ถูกแรงแล้วก็หักออกจากกันนะคะต่อมาเป็นกระดูกหักที่ส่วนหัวของกระดูกที่อยู่ใกล้กับข้อกระดูก และกระดูกโก่งงอโดยไม่มีรอยหักนะคะเป็นการหักในเด็กเล็กนะคะ สาเหตุของกระดูกหักโดยปกติแล้วกระดูกแต่ละส่วนจะมีความแข็งแรงนะคะในร่างกายเพราะว่าต้องทำหน้าที่รับแรงกระแทกรับน้ำหนักแล้วก็การทำกิจกรรมต่างๆได้ดีแต่หากได้รับแรงกระแทกอย่างรุนแรงนะคะมากเกินไปกระดูกก็สามารถแตกและหักได้โดยกระดูกที่หักมักเกิดจากสาเหตุต่อไปนี้อันดับแรกคือประสบอุบัติเหตุเช่นรถล้มนะคะหกล้มรถคว่ำรถชนเป็นต้นนะคะ หรือลื่นล้มส่งผลให้เกิดการบาดเจ็บ สาหัสได้รับแรงกระแทกจากการเคลื่อนไหวต่างๆนะคะเช่นการเล่นกีฬาที่ต้องลงน้ำหนักมากแล้วก็ทำให้กระดูกสะโพกหน้าแข้งเท้าหรือข้อเท้าเกิดกระดูกปริได้ หรือการได้รับการถูกตีหรือรับแรงกระแทกอย่างรุนแรงนะคะจากอุบัติเหตุก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะแล้วกรณีที่เกิดกระดูกหักจากการตกลงมาจากที่สูงหรือตกลงมากระแทกกับพื้นที่แข็งมาก ในผู้สูงอายุนะคะผู้ป่วยมักจะเป็นโรคกระดูกพรุนหรือผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งบางชนิดก็ส่งผลให้กระดูกเสื่อมผุและเปราะหักง่ายนั่นเองนะคะ แม้นถูกแรงกระแทกเพียงเล็กน้อยนะคะก็สามารถทำให้กระดูกหักได้แล้วนะคะในกลุ่มคนเหล่านี้ หรือในกรณีที่ประสบอุบัติเหตุนะคะมีโอกาสที่จะเกิดกระดูกหักได้ง่ายกว่าคนปกติ ที่พบได้บ่อยส่วนที่หักก็คือกระดูกต้นขาและก็กระดูกสะโพกในกรณีของเด็กเนี่ยกระดูกหักมักเกิดจากการถูกทารุณกรรมหรือเล่นรุนแรงโดยไม่ได้ระวังตนเองแล้วเกิดอุบัติเหตุนะคะ อาการของกระดูกหักผู้ป่วยที่กระดูกหักมักจะมีอาการดังต่อไปนี้นะคะอาจจะมีอาการใดอาการหนึ่งหรือหลายอาการรวมกันได้นะคะก็คือเด่นชัดมากก็คืออาการเจ็บปวดตรงบริเวณกระดูกที่หักหรือรอบๆบริเวณที่ได้รับบาดเจ็บซึ่งจะเป็นจำนวนมากนะคะที่เวลาเผลอไปเคลื่อนไหวหรือใช้มือกดถูกอวัยวะที่ได้รับบาดเจ็บแล้วมีอาการนะคะแต่ถ้าไม่มีอาการเจ็บปวดให้มั่นใจได้เลยว่ากระดูกไม่หัก ยกเว้นคนที่สูญเสียความรู้สึกในบริเวณที่หัก เช่นผู้ป่วยที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือเป็นมึนชาเส้นประสาทบริเวณนั้น ที่เลี้ยงบริเวณนั้นขาดเป็นต้นนะคะ อาการบวมรอบๆบริเวณที่กระดูกหักเกิดรอยเขียวช้ำและอาจมีเลือดออกจากผิวหนัง ถ้าไม่มีอาการบวมก็มั่นใจได้เลยว่ากระดูกไม่หัก แต่ถ้าเพียงร้าวในช่วงแรกอาจบวมได้แต่ไม่มากนะคะ หรือกระดูกบางแห่ง เช่นข้อมือข้อเท้าอาจมีอาการบวมหรือปวดเพียงเล็กน้อย จนทำให้เข้าใจผิดว่าเป็นลักษณะของอาการข้อเคล็ดหรือข้อพลิกข้อแพลงได้นั่นเองนะคะ ส่วนที่หักอาจมีอาการผิดรูปหรือผิดรูปร่างไปนะคะ หลังการบาดเจ็บ เช่นแขนขาโก่งงอนะคะ สั้นหรือยาวกว่าอีกข้างหนึ่งซึ่งเป็นข้างปกตินะคะ หมายถึงว่าความยาวนะคะของ ด้านที่หักเนี่ยจะสั้นนะคะ หรือยาวมากกว่าข้างที่ปกติ หรือหักบิดในลักษณะที่ผิดปกติก็คือผิดรูปไปเลย เช่นแขนผิดรูปขาผิดรูป ซึ่งมั่นใจได้เลยว่ามีกระดูกหัก ผู้ป่วยบางรายอาจเกิดกระดูกเนี่ยหักทิ่มแทงทะลุออกมานอกเนื้อ ไม่สามารถขยับหรือใช้งานส่วนที่หักได้เลย หรือรู้สึกเคลื่อนไหวส่วนนั้นได้ลำบากหรือเคลื่อนไหวแล้วเจ็บปวดมาก อาจได้ยินเสียงกระดูกหักตอนประสบอุบัติเหตุ และบางครั้งถ้าลองจับหรือกดเบาๆบริเวณกระดูกที่หักเนี่ย เราจะได้ยินเสียงกระดูกสีกันหรือเสียงรู้สึกดังกรอบแกรบนะคะ หรือรู้สึกเองนะคะ ภาวะแทรกซ้อนของกระดูกหักเราพบได้นะคะ ถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้องอาจทำให้กระดูกที่หักต่อกันได้ไม่ดี เป็นประเด็นที่1 อาจทำให้แขนขาเนี่ยโก่งได้ เป็นประเด็นที่2 และถ้ากระดูกหักแบบเป็นแผลเปิด อาจจะทำให้หลอดเลือดแดงฉีกขาดไม่พอ อาจจะตกเลือดรุนแรงถึงขั้นช็อกได้ หรืออาจทำให้เส้นประสาทเนี่ยฉีกขาดทำให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือชาได้เลยนะคะ และไม่ก็อาจจะเกิดการติดเชื้อรุนแรงจนกลายเป็นโลหิตเป็นพิษได้ บางรายอาจติดเชื้อเรื้อรังจนกลายเป็นกระดูกอักเสบเป็นหนองเรื้อรังนะคะ นี่ก็คือภาวะแทรกซ้อนของกระดูกหัก ทั้งนี้ภาวะแทรกซ้อนอาจแบ่งออกเป็นระยะแรกและระยะปลายนะคะ ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้นะคะ ภาวะแทรกซ้อนระยะแรกอวัยวะภายในร่างกายได้รับบาดเจ็บ เช่นเกิดการบาดเจ็บที่สมองปอดหรือกระเพาะปัสสาวะ เนื้อเยื่อเส้นประสาทและผิวหนังถูกทำลายนะคะ หลอดเลือดแดงมีการบาดเจ็บได้ เช่นผู้ป่วยที่กระดูกต้นขาหักอาจเกิดหลอดเลือดต้นขาฉีกขาดร่วมด้วยนะคะ เกิดแผลได้แล้วก็ติดเชื้อนะคะ อันนี้เป็นภาวะแทรกซ้อนระยะแรกนะคะ อาจเกิดภาวะเลือดออกในข้อ เกิดความดันในกล้ามเนื้อสูงขึ้นเกิดสูญเสียการเคลื่อนไหวของร่างกาย เกิดในปอดทำให้ปอดบวมนะคะ หลอดเลือดอุดตัน กล้ามเนื้อสลาย โดยภาวะนี้มักเกิดขึ้นกับผู้ป่วยที่เป็นกระดูกสะโพกหัก โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ ผู้ป่วยที่กระดูกซี่โครงหักรุนแรงอาจจะทิ่มแทงถูกเนื้อปอด และอาจทำให้เกิดภาวะมีลมในโพรงเยื่อหุ้มปอด หรือปอดทะลุได้นะคะ หรือมีเลือดออกในโพรงเยื่อหุ้มปอดนะคะ ซึ่งจะทำให้ผู้ป่วยมีอาการหอบตัวเขียว ปากคล้ำนะคะ ไอออกเป็นฟองเลือดสดๆ หรือช็อก และถ้ากระดูกซี่โครงหักหลายๆซี่หลายๆแห่ง ซึ่งมักเกิดจากอุบัติเหตุนะคะ เช่นเกิดรถคว่ำรถชน นะคะ อาจทำให้เกิดภาวะอกรวนทำให้มีอาการหอบตัวเขียวช็อกและหายใจผิดปกติได้นะคะ ก็คือมีการตกเลือดภายใน ด้านในของอวัยวะนั่นเอง ส่วนภาวะแทรกซ้อนระยะปลายค่ะ กระดูกที่หักเนี่ยใช้เวลารักษานานกว่าปกติอยู่แล้ว แล้วก็ไม่สามารถกลับมาอยู่ในตำแหน่งปกติตามเดิมได้ หรืออาการอาจจะไม่หายดีนะคะ ก็คือเป็นภาวะแทรกซ้อนแน่นอน แต่ใช้เวลานาน การเจริญเติบโตของกระดูกผิดปกติ หรือกระดูกผิดรูปเนี่ยเกิดขึ้นได้นะคะ ถ้ามีการจัดรูปไม่ถูกต้องนะคะ เกิดอาการข้อติดแข็ง กล้ามเนื้อหดตัว เกิดภาวะกล้ามเนื้ออักเสบที่มีหินปูนจับนะคะทำให้ก้อนกระดูกเกิดขึ้นในกล้ามเนื้อที่ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็ประสบภาวะกระดูกอักเสบเป็นหนองเรื้อรังได้ หรือเกิดเนื้อตายเน่าแกงกีนนะคะ หัวกระดูกต้นขาตายเนื่องจากขาดเลือดไปเลี้ยง อาจเป็นบาดทะยักแล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือดได้ นี่คือภาวะแทรกซ้อนระยะปลายนะคะ ที่เกิดขึ้นได้จากภาวะกระดูกหัก การวินิจฉัยกระดูกหักเนี่ยแพทย์โดยทั่วไปมักจะวินิจฉัยโดยตรวจดูบริเวณที่ได้รับบาดเจ็บก่อนนะคะ ร่วมกับขอดูผลเอ็กซเรย์นะคะ ซึ่งลักษณะการหักของกระดูกเพื่อความแน่นอนในการวินิจฉัยจำเป็นต้องมีการเอ็กซเรย์กระดูกที่สงสัยว่ามีการหักร่วมด้วยเสมอ แม้แพทย์จะมั่นใจว่ามีกระดูกหักแต่จะรู้ได้เลยว่าเป็นกระดูกหักชนิดไหนลักษณะหน้าตาอย่างไรควรรักษาด้วยวิธีใด ถึงจะเหมาะสมที่สุดสำหรับผู้ป่วยแต่ละเคสแต่ละรายนะคะ ผลเอ็กซเรย์จึงเป็นตัวที่ช่วยยืนยันแล้วก็สันนิษฐานภาวะกระดูกหัก ส่วนผู้ป่วยบางรายที่ตรวจไม่พบความผิดปกติหลังการเอ็กซเรย์แต่แพทย์สันนิษฐานว่ากระดูกหักอาจต้องใส่เฝือกดามกระดูกอ่อนไว้ก็มีเหมือนกันนะคะ ก็อาจจะใส่ไว้ก่อนประมาณสัก10 ถึง 14 วันนะคะ ดามกระดูกกันไว้ก่อนก็จะดีมากนะคะ แล้วจึงค่อยกลับมาตรวจเอ็กซเรย์ดูอีกครั้งว่ากระดูกหักหรือไม่ หากเกิดภาวะกระดูกหักการเอ็กซเรย์จะทำให้เห็นรอยหักชัดขึ้นนะคะ เช่นรอยกระดูกหักที่ข้อมือนะคะ ซึ่งหลังเกิดอุบัติเหตุบางทีเนี่ยเอ็กซเรย์แล้วมองไม่เห็นก็มีนะคะ ในผู้ที่เกิดกระดูกหักที่บริเวณข้อมือหรือสะโพกนะคะ หรือประสบภาวะกระดูกหักร้าอาจต้องเข้ารับการตรวจด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่เรียกว่า CT สแกนหรือตรวจด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า MRI หรือมีการสแกนกระดูกด้วย เพราะว่าผู้ที่ได้รับการวินิจฉัยว่ากระดูกหักเรียบร้อยแล้ว อาจต้องรับการตรวจเพิ่มเติมอีกเพื่อดูว่าเนื้อเยื่อที่อยู่รอบๆกระดูกนั้นเสียหายด้วยหรือไม่นะคะ ส่วนผู้ป่วยที่มีกะโหลกศีรษะแตกจะได้รับการตรวจด้วยการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่เรียกว่า CT สแกนแทนการเอ็กซเรย์กระดูก เพราะการตรวจวิธีนี้จะช่วยวินิจฉัยภาวะกระดูกหักที่เกิดขึ้นบริเวณกะโหลกร่วมกับบาดแผลอื่นๆที่อาจจะได้รับการกระทบกระเทือนกระทบกระแทก จากอุบัติเหตุนั้นๆ เช่นเลือดออกในสมองนะคะ ส่วนในเด็กที่ประสบภาวะกระดูกหักเนี่ยจะได้รับการรักษาตรวจร่างกาย เพื่อวินิจฉัยภาวะดังกล่าวด้วยนะคะ เพราะว่าการวินิจฉัยเด็กเนี่ยเล็กเนี่ยโดยเฉพาะเด็กเล็กนะคะอาจทำได้ยากหน่อยเพราะกระดูกของเด็กเนี่ยยังเจริญไม่เต็มที่ อีกทั้งกระดูกหลายส่วนในร่างกายยังเป็นกระดูกอ่อนๆอยู่ และไม่มีมวลแคลเซียมสะสมภายในกระดูกอยู่มากนักนะคะ การรักษากระดูกหักนะคะ การรักษากระดูกหักเนี่ยมีจุดมุ่งหมายเลยนะคะ เพื่อทำให้กระดูกที่หักเมื่อหายแล้วกลับมาอยู่ในสภาพที่ใกล้เคียงกับปกติมากที่สุด อันนี้คือเป้าประสงค์นะคะ และมีผลข้างเคียงจากกระดูกหักให้น้อยที่สุด ผู้ป่วยสามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้เร็วที่สุด ซึ่งในการรักษากระดูกหักนั้นมีอยู่ด้วยกันหลายวิธีขึ้นอยู่กับตำแหน่งและลักษณะของกระดูกที่หัก กระดูกหักมากหรือน้อยเพียงไรนะคะ อันนี้เป็นลักษณะหรือตำแหน่งของกระดูกที่หักนะคะ อายุของผู้ป่วยนะคะ แล้วก็สภาพร่างกายของผู้ป่วย อันดับแรกที่ต้องพิจารณานะคะ เพื่อช่วยเหลือก็คือการปฐมพยาบาลเบื้องต้นตามหัวข้อที่ได้กล่าวมาทั้งหมดแล้วนะคะ แล้วก็มีการจัดเรียงกระดูกนะคะ เป็นการจัดแนวกระดูกหักให้กลับเข้าไปในตำแหน่งเดิมนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ชิ้นส่วนของกระดูกที่หักหลุดออกจากกัน แล้วก็ช่วยให้กระดูกที่หักกลับมาแข็งแรงและเคลื่อนไหวได้ตามปกติ และรักษากระดูกที่หักได้ ซึ่งแพทย์จะเอ็กซเรย์ผู้ป่วยเพื่อวินิจฉัยลักษณะของกระดูกที่หัก แล้วจัดเรียงกระดูกให้กลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิมก่อนการใส่เฝือกนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการรักษาของคุณหมอนะคะ การจัดเรียงกระดูกให้เข้าที่มีอยู่หลายวิธีนะคะ ก็คือการจัดเรียงกระดูกให้เข้าที่โดยการดึงและควบคุมไม่ให้เคลื่อนด้วยการใช้เฝือกนะคะ การจัดเรียงกระดูกให้เข้าที่โดยการใช้การถ่วงด้วยน้ำหนักหรือตุ้มน้ำหนักนั่นเองนะคะ และการผ่าตัดเข้าไปจัดเรียงกระดูกให้เข้าที่พร้อมกับการดามกระดูกด้วยโลหะ ก็จะใส่ทั้งน็อตทั้งแผ่นดามเหล็กไว้เลยนะคะ ต่อมาเป็นการใส่เฝือกเป็นวิธีการช่วยพยุงกล้ามเนื้อและกระดูกที่ได้รับบาดเจ็บลดปวดลดบวมลดอาการกล้ามเนื้อหดเกร็งและช่วยป้องกันไม่ให้กระดูกที่จัดเรียงแล้วเกิดการเคลื่อนที่ผิดรูปไปอีก ซึ่งเฝือกที่ใส่เนี่ยจะเป็นเฝือกแบบชั่วคราว อาจจะใช้แค่ แบบครึ่งเดียวนะคะ หรือเฝือกแบบเต็มรอบแขนหรือรอบขาเลยก็ได้ โดยภายหลังจากการจัดเรียงกระดูกเรียบร้อยแล้ว แพทย์จะพันสำลีรองเฝือกก่อนที่จะพันเฝือกนะคะ ซึ่งในช่วงแรกที่มีอาการบวมอยู่แพทย์จะใส่เฝือกแบบชั่วคราวให้ก่อน และเมื่ออาการบวมลดลงแล้วจึงใส่เฝือกแบบเต็ม ซึ่งบางครั้งเมื่อใส่ไปได้ช่วงหนึ่งก็คือประมาณ 1-2 อาทิตย์ เฝือกก็อาจจะหลวมได้ เพราะอาการบวมลดลงแล้วนั่นเองจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนเฝือกใหม่ และหลังจากกระดูกเริ่มติดกันแล้วประมาณ 4-6 อาทิตย์ ก็จะเปลี่ยนเป็นเฝือกแบบชั่วคราวนะคะ เพื่อสะดวกในการทำกายภาพบำบัด เพราะว่าถ้านานกว่านี้อาจจะทำให้กล้ามเนื้อฝ่อได้ เราต้องรีบกายภาพบำบัดเพื่อช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อ และศักยภาพของหลอดเลือดและปลายประสาทให้ได้นะคะ เฝือกจะมีอยู่ด้วยกัน2ชนิดค่ะ ก็คือชนิดเฝือกปูน เป็นการนำปูนปลาสเตอร์มาเคลือบบนผ้าฝ้าย เมื่อใส่แล้วก็จะมีสีขาว มีราคาค่อนข้างถูก การใส่เฝือกและการตัดเฝือกทำได้ง่าย แต่มีข้อเสียก็คือน้ำหนักค่อนข้างมากค่ะ เฝือกแบบนี้นะคะ แตกร้าวได้ง่าย ระบายอากาศก็ไม่ค่อยดี ต้องใช้ไม้ค้ำยัน ห้ามลงน้ำหนักที่เฝือก ถ้าถูกน้ำเฝือกจะเละและเสียความแข็งแรง มักทำให้เกิดอาการอับ มีอาการคันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเวลาถ่ายภาพเอ็กซเรย์มักมองไม่เห็นรอยของกระดูกที่หัก ถ้าเฝือกแน่นหรือหลวมก็จำเป็นต้องเปลี่ยนเฝือกใหม่นะคะ เพราะว่า พอเราลดบวมลงก็เฝือกก็ต้องหลวมแน่นอนก็ต้องเปลี่ยนนะคะ ในกรณีที่2ก็คือเป็นชนิดของเฝือกพลาสติกหรือเฝือกไฟเบอร์ที่เรารู้จักเป็นพลาสติกสังเคราะห์มีได้หลายหลากสีมีสีสันสวยงามมีความแข็งแรงสูง แต่ก็ยังต้องใช้ไม้ค้ำยันเพื่อรับน้ำหนักอยู่ดีนะคะ ห้ามลงน้ำหนักเองนะคะ ต้องมีลงน้ำหนักผ่านไม้ มีน้ำหนักเบานะคะ เฝือกชนิดนี้นะคะ ระบายอากาศได้ดี และเวลาถ่ายภาพเอ็กซเรย์ก็จะเห็นกระดูกได้ชัดกว่า แต่มีข้อเสียก็คือราคาแพงกว่าเฝือกปูน 6-10 เท่าเลยทีเดียวนะคะ อะไรที่มันดีๆมักแพงนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นการรักษาโดยวิธีการผ่าตัดนะคะ ก็แบ่งออกเป็น2แบบค่ะ ก็คือผ่าตัดแบบไม่ใส่เหล็ก ก็โดยเฉพาะในผู้ป่วยที่เกิดกระดูกหักร้ายแรง ที่กระดูกทิ่มออกมานอกเนื้อ ซึ่งการผ่าตัดจะทำไปเพื่อล้างทำความสะอาดบาดแผลให้ปราศจากเชื้อโรค และสิ่งสกปรกเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการติดเชื้อ แล้วจึงค่อยจัดเรียงกระดูกให้เข้าที่ อาจใส่เฝือกหรือเครื่องพยุงอื่นๆ เพื่อป้องกันไม่ให้กระดูกเคลื่อนหลังการผ่าตัด และการผ่าตัดใส่เหล็กเพื่อดามกระดูกที่หักเข้าไว้ด้วยกัน ก็มีหลายชนิด อาจจะเป็นลวด อาจจะเป็นแท่งเหล็ก อาจจะเป็นแผ่นเหล็ก เป็นต้น ซึ่งเหล็กที่จะนำมาใช้จะเป็นเหล็กชนิดพิเศษนะคะ ที่มีความแข็งแรงเหนือกว่าเหล็กธรรมดาไม่เป็นสนิม และ ที่สำคัญก็คือคนทั่วไปที่ใช้แล้วจะไม่เกิดอาการแพ้แน่นอนนะคะ ข้อบ่งชี้ที่ควรรักษาด้วยการผ่าตัดก็คือกระดูกเนี่ยหักหลายชิ้นหรือแตกเข้าข้อกระดูกหักหลายแห่งนะคะ มีการเคลื่อนของกระดูกที่หักไปมานะคะ มีแผลเปิดเข้าไปถึงบริเวณกระดูกที่หัก กระดูกที่หักในบางตำแหน่งถ้าไม่ผ่าตัดแล้วผลการรักษาจะไม่ดีแน่นอน เช่นกระดูกหักบริเวณปลายแขน กระดูกสะโพก หรือกระดูกต้นขา ซึ่งถ้าไม่ผ่าตัด รักษาได้ไม่ดีนะคะ ผลของการรักษาก็ไม่ดีด้วย ส่วนข้อดีข้อเสียของการผ่าตัดในส่วนของข้อดีนั้นนะคะ กระดูกที่รับการจัดให้เข้าที่หรืออยู่ในแนวที่ดีแล้วทำให้กระดูกติดและไม่ผิดรูป เมื่อรักษาหายแล้วจะทำให้อวัยวะนั้นกลับมาทำงานได้ใกล้เคียงกับปกติมากที่สุด และผู้ป่วยสามารถได้รับกายภาพบำบัดได้เร็ว จึงสามารถกลับไปใช้ชีวิตอย่างปกติได้เร็วขึ้น ส่วนข้อเสียนั้นก็คือการผ่าตัดทุกการผ่าตัดมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงค่ะ มีแผลเป็นจากการผ่าตัดแน่นอนค่ะ และมีโอกาสติดเชื้อจากแผลผ่าตัด เสี่ยงต่อการเสียเลือด อาจต้องนอนโรงพยาบาลนานหลายวัน และอาจจะต้องผ่าตัดซ้ำอีกครั้ง โดยเฉพาะผู้ป่วยที่รับการผ่าตัดใส่เหล็กดามกระดูกในบางตำแหน่ง ต้องเอาเหล็กออกนะคะ เมื่อกระดูกปิดสนิทดีแล้วนะคะ หรือกระดูกติดดีแล้วนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ การผ่าตัดดามเหล็กในตำแหน่งของกระดูกต้นขาและหน้าแข้งนะคะ ซึ่งก็ต้องผ่าเอาเหล็กออกเมื่อกระดูกติดดีแล้วเนี่ย ก็ส่วนใหญ่มักจะใช้เวลา 1-2 ปีหลังจากผ่าตัดใส่เหล็กไว้นะคะ ก็ต้องมีการมาเปิดห้องผ่าตัดเอากระดูก เอาเหล็กออกจากกระดูกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในส่วนของการรักษาด้วยวิธีการผ่าตัดนะคะ เราก็ทราบกันอยู่แล้วว่านะคะ ข้อดีเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนมากมายนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นของการแบบ ไม่ผ่าตัดล่ะคะ มีข้อดีในการรักษากระดูกหักอย่างไร ก็คือข้อดีของการไม่ต้องผ่าตัดก็คือเราไม่ต้องเจ็บตัวจากแผลผ่าตัด ไม่เสี่ยงต่อการเสียเลือด เสียค่าใช้จ่ายน้อยกว่ามาก แล้วก็อาจจะไม่ต้องนอนโรงพยาบาลนะคะ หรือนอนไม่กี่วัน ส่วนข้อเสียคือต้องมีการใส่เฝือกเป็นระยะเวลานาน กระดูกที่หักอาจไม่ติดหรือติดช้า กระดูกติดผิดรูป และอาจเกิดภาวะแทรกซ้อนจากการที่ต้องนอนพักนานๆ เช่นแผลกดทับ การติดเชื้อ ท้องผูก เป็นต้นนะคะ ส่วนในกรณีของการรักษาแบบสุดท้าย ซึ่งเป็นทางเลือกสุดท้ายจริงๆที่คุณหมอจะทำก็คือการตัดแขนหรือขาส่วนนั้นทิ้ง ในรายที่กระดูกหักแบบแหลกละเอียด หรือมีบาดแผลเวอะหวะที่อาจเสี่ยงต่อการติดเชื้อรุนแรงนะคะจำเป็นต้องรักษาด้วยการตัดแขนหรือขาทิ้งเท่านั้น เพื่อรักษาชีวิตของผู้ป่วยให้อยู่รอดปลอดภัยเสียก่อน เมื่อแผลหายแล้วจึงค่อยให้ผู้ป่วยใส่แขนขาเทียม ซึ่งจะช่วยให้เดินและทำงานได้ตามปกติ มีผู้ป่วยเพียงจำนวนน้อยนะคะ ที่แพทย์อาจพิจารณาใช้วิธีนี้ในการตัดแขนหรือขาทิ้ง เนื่องจากว่ากระดูก นะคะหักอย่างรุนแรง แล้วก็ถ้าปล่อยไว้อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เนี่ยแพทย์ก็จะพิจารณาใช้วิธีตัดทิ้งนั่นเองนะคะ เป็นยังไงคะ ฟังเกี่ยวกับรอบรู้เรื่องของกระดูกหักทั้งหมดแล้วเยอะมากนะคะ แต่ก็เป็นส่วนสำคัญที่ต่อจากคลิปวิดีโอทั้ง2คลิปที่นำเสนอไปนะคะ เพื่อให้เข้าใจเรื่องภาวะกระดูกหักได้อย่างถูกต้องนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มาก ถ้าเรามีการปฐมพยาบาลอย่างถูกวิธีตั้งแต่เริ่มแรกของการเกิดอุบัติเหตุ หรือเจอภาวะกระดูกหักเกิดขึ้น นะคะ เราก็จะลดอัตราการเสียหาย อัตราการรักษาที่ต้องใช้ระยะเวลายาวนานมากขึ้นได้ แล้วก็ปกป้องคนที่เรารักจากอุบัติเหตุได้ ถ้าเรารู้จักที่จะป้องกันนะคะ ไม่ให้ มีการเกิดอุบัติเหตุได้ยิ่งจะดีที่สุด เพราะเราก็ไม่อยากเห็นการสูญเสียนะคะ หรือการทำให้บาดเจ็บ แล้วมีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันและการเรียนการทำงานนะคะ หมอปอก็อยากฝากไว้ว่าทุกความเข้าใจเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้เพื่อปกป้องตนเองและคนที่เรารักค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ